ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ หกสิบสาม และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเชื่อมสัมพันธ์ แก่นของการหวนคืนสู่เต๋าอยู่ที่คำว่าไร้อัตตา การที่ท่านเหลาจื่อกล่าวว่าทดแทนแค้นเคืองด้วยคุณธรรม เพราะพลังของคุณงามความดีสลายบุญคุณความแค้นทั้งมวลได้ เพราะเบื้องหลังของคุณงามความดีคือการหวนคืนสู่เต๋า แก่นของการหวนคืนสู่เต๋าอยู่ที่คำว่าไร้อัตตา บนโลกนี้มีบุญคุณความแค้นเรือนพันเรือนหมื่นประเภท เหตุใดจึงมิได้เข้าสู่จิตใจเราทั้งหมดเล่า เพราะส่วนใหญ่ไม่เกี่ยวข้องกับฉัน ดังนั้นจิตใจคนเราจึงไม่หวั่นไหว บุญคุณความแค้นทั้งมวลล้วนมีอัตตาเป็นร่างรองรับ หากไม่มีร่างรองรับ บุญคุณความแค้นจึงสลายไปเองตามธรรมชาติ การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง มีวิธีการที่เป็นแบบฉบับอยู่วิธีหนึ่ง คือ ไม่ว่าประสบปัญหาใด ให้กลับบ้านไปสื่อเชื่อมมูลรากกับบิดามารดา แต่คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่าการปรับความเข้าใจกับครอบครัวที่ให้กำเนิด คือการขจัดความเข้าใจผิด ความเครียดแค้นและความเสียใจทั้งมวลที่มีกับพ่อแม่ หลังจากนั้นความสัมพันธ์กับพ่อแม่จะกลับมาปรองดองและอบอุ่น อันที่จริง นี่เป็นการปรับความเข้าใจในอุดมคติ แต่ในชีวิตจริงแทบจะเกิดขึ้นได้ยากมาก การปรับความเข้าใจในด้านความเป็นจริงคือ การปล่อยวางความเครียดแค้น และการตอบโต้พ่อแม่ที่มีอยู่ในใจลง และปล่อยวางความคาดหวังที่จะเปลี่ยนแปลงหรือช่วยพ่อแม่ให้รอดพ้นด้วย ไม่พัวพันกับรูปแบบความสัมพันธ์จนยุ่งเหยิงอีกต่อไป แต่ให้วางพลังไว้ที่ร่างกายตน ตระหนักรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นวิวัฒนาการของอัตตา แบกความรับผิดชอบทั้งมวล เพื่อเยียวยาและมองเห็นตนเอง ให้จิตหวนสู่ความสงบนิ่ง คือการเชื่อมโยงกับมูลรากทางธาตุแท้ หากทำตามนี้ไม่ได้ แม้รูปแบบความสัมพันธ์กับพ่อแม่จะสวยงามเพียงใด มูลรากนี้ยังคงไม่ได้เชื่อมโยงกันอยู่ดี มูลรากของเรากับพ่อแม่และผู้คนทั้งมวล ล้วนอยู่ร่วมกันในเต๋า เต๋าเกิดจากความสงบนิ่ง เมื่อจิตหวนสู่ความสงบนิ่ง เสียงโหวกเวกโวยวายของทุกสิ่งจะหยุดลง ดังนั้นจึงกล่าวว่า แก่นของการทดแทนแค้นเคืองด้วยคุณธรรม อยู่ที่ไร้อัตตา สิ่งสำคัญในการฝึกฝนไร้อัตตาคือ การกระทำไม่เสแสร้ง ทำงานไม่ก่อปัญหา อาหารการกินเน้นสมถะ คำว่าไม่ทั้งสามประการนี้ คือการตื่นรู้จากความโลภและความคิดที่เหลวไหล แต่ไร้อัตตาไม่ใช่ให้เราเสียสละตนเอง แต่มีคลื่นความถี่เดียวกับเต๋า เมื่อนั้นเรื่องใดๆที่เราทำจะไม่ได้ถูกสิ่งแวดล้อมบีบบังคับ แต่เป็นการสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อม หมายความว่าจิตเปลี่ยนสภาวะได้ สารพัดวิธีการเป็นไปตามจิต นี่ไม่ใช่สภาวะที่อิสระที่สุดหรอกหรือโดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า